สวัสดีครับ ผมจะมาบอกภาพรวมสถานการณ์และผลการดำเนินงานของบริษัท Contoso ในรอบปีคศ สองพันเก้า เริ่มจากภาพรวมการดำเนินงานของบริษัท Contoso มียอดขายรวม ห้าสิบหกจุดสี่สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้นทุนรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตรากำไรขั้นต้นเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่สูงเลยทีเดียว และนั่นทำให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารต้นทุน และสร้างรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่บริษัทสามารถรักษากำไรได้แม้มีความผันผวนของตลาด แสดงถึงความเข้มแข็งในการตั้งราคาที่เหมาะสม การควบคุมต้นทุนการผลิต การจัดจำหน่าย การดำเนินงานโลจิสติกส์ที่ทำให้บริษัทมีความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ต่อไปคือการกระจายยอดขายตามภูมิภาคต่างๆ แผนที่โลกแสดงให้เราเห็นแล้วว่าทวีปเอเชียเป็นตลาดหลัก โดยยอดขายส่วนใหญ่เกิดจาก store ขณะที่ทวีปยุโรปมียอดขายกระจัดกระจายในระดับที่เท่าๆกัน ระหว่างออนไลน์และ reseller ทวีปอเมริกาเหนือที่เน้นไปออนไลน์และ reseller และในออสเตรเลียแม้ยอดขายไม่สูงมากนัก แต่จะเน้นช่องทางออนไลน์เป็นหลัก ในส่วนของแนวโน้มยอดขายตามช่วงเวลาในปีคศ สองพันเก้า ยอดขายรายเดือนมีความผกผันตามฤดูกาล ยอดขายสูงในเดือนมีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม และตุลาคม ซึ่งมักตรงกับกิจกรรมส่งเสริมการขายหรือเปิดตัวสินค้าใหม่ๆ ส่วนกุมภาพันธ์และกันยายนมียอดขายที่ลดลง โดยรวมแล้วแนวโน้มยอดขายในปีนี้ค่อนข้างจะผันผวนเป็นรอบๆ โดยสูงสุดอยู่กลางปีและปรับลดลงช่วงปลายปี สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นความสำคัญของการวางแผนการตลาดและโปรโมชั่นให้เหมาะสมกับฤดูกาล เพื่อรักษาระดับยอดขายอย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาช่องทางการขายพบว่า store สร้างรายได้ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด รองลงมาคือออนไลน์ สิบเก้าจุดศูนย์เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ reseller อีก สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดย store ยังตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ต้องการสัมผัสสินค้าจริงโดยตรง ส่วนช่องทางออนไลน์มีศักยภาพเติบโตที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วโลก และ reseller ช่วยขยายฐานลูกค้าในพื้นที่ที่บริษัทไม่มีสาขาโดยตรง ต่อมาคือสินค้าที่ขายดีที่สุดจากทุกภูมิภาคโดยรวมคือเครื่องชงกาแฟ Super Auto สิบสอง Cup หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์สีดำ จากทั้งที่ผลิตโดย Contoso และ Adventure Work สามารถสร้างรายได้จากทุกช่องทาง ซึ่งนับเป็นความสำเร็จในการสร้างแบรนด์และความนิยมของสินค้าในกลุ่มนี้ ต้องเตรียมพัฒนาสินค้าใหม่ๆที่มาเสริมตลาดเพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาสินค้ากลุ่มเดียวอีกด้วย สำหรับผลการดำเนินงานตามทวีปสามทวีปที่บริษัท Contoso ดำเนินธุรกิจอยู่ หนึ่ง เอเชียมียอดขาย สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรรวมอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตรากำไรอยู่ที่ สามสิบสามจุด สองเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่องทางหลักคือ Store และออนไลน์ โดยเฉพาะ Contoso Asia Online Store ทำยอดขายได้สูงสุด สินค้าขายดีเป็นเครื่องชงกาแฟเช่นกัน มีการส่งเสริมโปรโมชั่นตามเทศกาลช่วยเสริมยอดขายแม้ไม่มีส่วนลดก็ตาม สอง ยุโรปมียอดขาย สิบสี่จุดเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรรวมอยู่ที่ แปดจุดหกสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตรากำไรอยู่ที่ สิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่องทางหลักคือออนไลน์และ reseller แคมเปญ European Holiday Promotion มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นยอดขายเป็นอย่างมาก และการขายแบบไม่มีส่วนลดก็ยังทำยอดขายได้ดีเช่นกัน สาม อเมริกาเหนือมียอดขายอยู่ที่ แปดจุดสองแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรรวมอยู่ที่ แปดจุดหกสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตรากำไรอยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ช่องทางหลักคือ reseller สินค้าขายดียังคงเป็นเครื่องชงกาแฟ การขายแบบไม่มีส่วนลดยังคงได้ผลขณะที่โปรโมชั่นเสริมเช่น Spring และ Back to School Promotion มีบทบาทรองที่ช่วยส่งเสริมยอดขายตามมา สรุปสถานการณ์โดยรวมของบริษัท Contoso ในปี คศ สองพันเก้า นั้นมีความแข็งแกร่งทางเงินและธุรกิจ สามารถสร้างรายได้สูงภายใต้ต้นทุนที่ควบคุมได้ดี แต่ละภูมิภาคและช่องทางขายมีศักยภาพและโอกาสเติบโต การดำเนินงานเหล่านี้เป็นฐานสำคัญในการวางกลยุทธ์ในอนาคตเพื่อรักษาความเป็นผู้นำตลาด และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวต่อไป ขอบคุณครับ